พวกคนนี้อ้างว่าเป็นแอร์โฮสเตสแต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นแอร์โฮสเตสตัวจริงอีกห้าคนโกหก
ฉันเนี่ยแหละแอร์โฮสเตสตัวจริง
ฉันนี่แหละค่ะคือแอร์โฮสเตสตัวจริง
ฉันคือแอร์โฮสเตสตัวจริง
หน้าที่ของเราคือหาว่าใครคือแอร์โฮสเตสตัวจริงแต่ละรอบเราจะตัดออกด้วยการโหวตถ้าทีมเราทายถูกว่าใครเป็นคนตัวจริงเราชนะแต่ถ้าเราทายผิดทั้งหกคนจะได้รับเงินรางวัลกลับบ้านไปเลยใครคือแอร์โฮสเตสไม่ต้องพูดเยอะให้ผู้เข้าเข้ามาเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า อะไร
พอสาวๆเดินเข้ามาเท่านั้นนะครับไอ้บอยมันแบบมันยิ้มแบบกุ้มกิ่มแบบโอ้โหหน้าตามันแบบหื่นกามมากครับแล้วมันก็พาผมหัวเราะนะครับ
วันนี้ผมตั้งใจจะหาว่าใครกับแอร์โฮสเตสตัวจริงแต่คนข้างๆฟังสายทำกิ๊กกักกิ๊กกักฝั่งนี้เขาก็ยิ้มแบบ งานเข้าวันนี้แหละผมเป็นตัวแปลงแต่ทีมแน่
ไม่เคยเจอผู้หญิงสวยขนาดนี้มายืนแบบเรียงกันขนาดนี้
อ่าผมเคยแฟนผมเออเออว่าใช่ครับแฟนผมสวยที่สุดในโลกในสามโลกในระบบสุริยะในจักรวาลว้าย
ไม่แต่มันแปลกๆนะพอวันนี้มีแอร์โฮสเตสปุ๊บไม่พามา
ก็เขาไม่ว่างปกติเขาจะอยู่ข้างๆแต่วันนี้เขาติดธุระจริงๆจริงๆอะครับเริ่มจากคนแรกครับชื่ออะไรทำงานสายการบินอะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวเขมวรรณตันติวงศ์ค่ะชื่อเล่นชื่อปางค่ะอยู่สายการบินไทยแอร์แอร์เวย์สค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อพลอยค่ะทำงานอยู่การบินไทยค่ะ
ชื่อปิ่นนะคะทำงานอยู่ไทยแอร์เอเชียค่ะ
ไอ้ที่อืมนี่ไม่ใช่อะไรนะครับคือเห็นแววตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องคนนี้น่าจะยังไม่ใช่แอร์โฮสเตสครับผมแน่นอนไม่มีอะไร
ใช่เปล่าพี่บอยมือไม้อยู่ไม่สุขเลยนะแบบ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวกันพิทยาคำช่างค่ะชื่อเล่นชื่อฟิล์มค่ะอยู่สายการบินไทยสมายค่ะ
เพชรค่ะอยู่นกแอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อมินค่ะอยู่ไทยสมายค่ะ
ขอถามคนแรกครับผมทำงานเป็นแอร์โฮสเตสมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ค่ะสี่ปีค่ะ
เบอร์สองครับ
ค่ะ
เริ่มทำงานครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกที่เป็นแอร์อายุประมาณยี่สิบสองค่ะ
กำลังดีเลย
โอ้โหบอยเก็บอาการหน่อยเราน่ะมีเมียแล้วนะ
ตัวเองก็มีเมียแล้วต้องดูตัวอย่างแบบผมสิ
นายที่กับเมียนะทำเสียงสองเสียงสามอะไรเงี้ยไม่มีมีแต่แบบโหลโหลอยู่ไหนเออแค่นี้นะยังไม่รู้เลยเมียอยู่ไหนคือวางไปแล้วอะเริ่มเรียนจากไหนครับผมเบอร์สาม
สำหรับปิ่นปิ่นไม่ได้เรียนค่ะใช้ประสบการณ์แบบที่เห็นแบบว่าดูศึกษาจาก YouTube อะไรอย่างนี้ไปสมัครเอาค่ะ
เขา ศึกษาจาก YouTube และเป็นแอร์ได้เหรอ
ความความคิดผมมันไม่ได้ครับมันไม่มีหรอกไม่งั้นใครอยากเป็นนักบินอวกาศก็ดูจาก YouTube แล้วก็ไปเป็นได้ดิ
คลิปนี้จะจบไวมาก
เพราะ
ยังไงก็ตรงตรงแบบผมรู้เลยว่าใครเป็น
อ่าใคร
เมียเก่าผมมาเคยเป็นแอร์โฮสเตส เคยมีเมียเป็นแอร์โฮสเตส
อย่าว่าแต่เมียเก่าพี่บอยเป็นแอร์เลยทุกอาชีพขายส้มตำกระเป๋ารถทัวร์คือพี่บอยเก็บมาหมดทุกอาชีพนะพี่บอยรู้จักหมดนะครับ
เมียเก่าเป็นแอร์โฮสเตสอ่ะพี่บอยโอ้โห แล้วเมียปัจจุบันพี่เป็นอะไรอ่ะ
ใช่ไอ้เพียวเมียเก่าเป็นแอร์โฮสเตสเมียปัจจุบันเป็นนักกล้าม ยังดีกว่าเพียวเมียปัจจุบันที่ทิ้งไปแล้ว
ทำไมถึงอยากเป็นแอร์โฮสเตสครับ
อันดับแรกเลยคือชอบเที่ยวตอนเด็กๆก็จะโดนหลายคนแบบทักอะค่ะว่าเออไปเป็นแอร์โฮสเตสไหมอะไรแบบนี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไร
แบบโทษทีมันมีผมตั้งใจจะฟังแล้วมีคนข้างๆแบบนี้ มีแบบเสียง เสียง sound effect เยอะจัด
แอร์โฮสเตสต้องสูงเท่าไหร่นะครับขอตอบแบบเร็วอะ ตอบครับ
ร้อยหกสิบค่ะร้อยหกสิบค่ะ
เท่าไหร่
ร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
ขั้นต่ำร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบค่ะร้อยห้าแปดค่ะ
แล้วแต่สายการบินมั้ง
เออแล้วแต่สายการบิน
ถึงเวลาที่เราต้องโหวต เราต้องเลือกว่าใครไม่ใช่แอร์
เบอร์สามครับผม
ผมก็เบอร์สาม
เบอร์สามด้วย
ชอบอ่ะชอบอ่ะเราชอบ
ใช่ใช่เบอร์สามยังยังไม่อยากตัดออกอ่ะจริงๆไม่ต้องโหวตเลยได้ไหมเก็บไว้บทเลยได้ไหม
ไม่มันต้องโหวตโหวตโหวต
เบอร์ห้าครับการตอบเขาอาจจะแบบนิดนึงอ่าเบอร์ห้าเบอร์ห้า
เบอร์หกครับ
ถ้างั้นเบอร์สามครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
คนเก่งเขาไม่ต้อง take course ก็ติดปีกได้นะคะฉันนี่แหละคือแอร์โฮสเตสตัวจริง
พอละเรามาถึงไอ้สาระล้วนๆในฐานะคนที่เดินทางรอบโลกทุกคนควรจะรู้รหัสสนามบินคุณจะไปสนามบินไหนเขาจะมีสามเลขหรือสามตัวอักษรยกตัวอย่างง่ายๆเพราะถ้าทำอันนี้ทุกคนต้องตอบได้สุวรรณภูมิคือ บี เค เค
อ๋อ ตัวย่อตัวย่อ
ถามเบอร์หกครับหาดใหญ่รหัสอะไรครับ
เค ที ค่ะ
เมื่อกี้ผมบอกว่ามันต้องมีสามรหัสครับว่าแค่สอง
ฮะ อะไรนะ เอ ที เอช ที เปล่า เอช ทู ที เปล่าเขาบอกสามตัวนี่มา เอ ที งงแล้วงงแล้วงงแล้ว
อ่ะเชียงใหม่ครับเชียงใหม่
ซี เอ็ม เอ็กซ์ ค่ะ
เขาพูด M หรือ N เพราะเชียงใหม่คือ ซี เอ็น เอ็กซ์ แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าเขา ซี เอ็ม มั้ง
ผมถามเบอร์สามครับอุดร
ดี เอ็น เค ค่ะ
ดี เอ็น เค ดอนเมืองเปล่า
ดี เอ็น เค บี เอ็น เค เปล่า
ดี เอ็น เค ดี ไม่เป็นไรครับผมคนนี้คือตอบยังไงก็ถูกหมดแล้วสำหรับพี่บอย
อ่าเบอร์สองลอนดอนครับ
เอ่อ แอล เอช อาร์ ค่ะ
โอเค
อ่ะผมขอถามซ้ำ กัมพูชาครับ
ไม่มีบินนะคะขอโทษนะคะ
อืมประเทศเพื่อนบ้านเราถ้าเกิดเป็นแอร์จริงผมว่าน่าจะรู้นะไม่น่าใช่นะคนนี้
ผมนึกว่าแอร์ต้องรู้ทั้งหมดในละแวกนี้เพราะมันคือประเทศเพื่อนบ้านเขาจะไปรู้กับตรงข้ามโลกทำไมอ่ะเวลาหมดแล้วเราต้องโหวต
ผมยังยืนยันคนเดิมครับผมน้องเบอร์หก ไม่ใช่แอร์โฮสเตส
เบอร์หนึ่งครับ
อ่ะผมเหมือนครับเบอร์หกครับ
ผมเบอร์ห้าครับ
เบอร์หกครับผม
อ่าโอเค bye bye ครับเบอร์หก
สวยขนาดเนี้ยไม่เหมือนแอร์ตรงไหนคะฉันนี่แหละแอร์โฮสเตสตัวจริง
รอบสามนะครับ
อ่าอย่าผมถามก่อนเลย
โอเค
เบอร์สองครับการบินครั้งหนึ่งของสายการบินมีแอร์กี่คนครับ
อืมแล้วแต่รูปแบบเครื่องค่ะใช่ค่ะ
เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ปกติอยู่บนเครื่องอ่าเครื่องอะไรบ้างครับ
เครื่องบินดิ
ใช่เละ
ตอนนี้บินเอ่อเจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะเจ็ดแปดเจ็ด สามห้าศูนย์ค่ะ
แล้วแล้วอีกอีกสามคนอยู่เครื่องอะไรบ้างครับ
อยู่ ที ซี หกเจ็ดสองค่ะ
แอร์บัสสามสองศูนย์ค่ะ
สามสองใหญ่มากใหญ่
เหมือนที่ดูใน YouTube เลย
ใช่ใช่
เจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ
เอานี้ดีกว่าผมมีคำถาม
มั่วไหนเฮีย
เบียวเบียว
มั่วอะไร เอ้าคุณมีความรู้เหรอ
บอกมั่วไง
เบียวถามดิมีความรู้เบียวถาม
ไม่ใช่แค่บอกว่าตัวเองมั่นใจเจ็ดเจ็ดหนึ่งคือใบพัดก็คือพูดสัวๆไป
มึงว่าเขามั่ว
ว่าเขามั่วเหรอพี่
คือทำไม ทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยทำไมวะ
พี่ไม่ได้ถามเลยพี่ถามบ้างดิเอาถามพี่ถาม
เคยโดนกัปตันจีบอย่างงี้บ้างไหมฮะ
เอาถามใครล่ะ
ถามคนไหน
ถามเบอร์ห้าครับ
ไม่เคยค่ะเพราะว่าเพิ่งบินมาหกเดือนค่ะ
แล้วเคยโดนยูทูบเบอร์จีบไหมฮะ
ยังค่ะ
โอ้ยบอยเอาอีกแล้วเลี้ยวเข้าบ้านตัวเองตลอด
ของผมมันเพื่อการแสดงแต่ของพี่เวลาไปต่างประเทศขึ้นเครื่องบินจริงๆนี่นะอ้อล้อแอร์โฮสเตสอันน่าแต้ต้าแต้ตลอดเลยพี่
สิ่งที่พูดมาคือความจริงครับ
เบอร์สี่ถ้าก็ว่าอยู่บนเครื่องบินในอากาศแล้วมีคนเปิดประตู
ปึ้ง
จะเกิดอะไรขึ้น
ทำให้ สภาพของเครื่องบินนะคะเสียสมดุลค่ะแล้วก็จะทำให้แบบถ้าจริงๆอ่ะเปิดไม่ได้ค่ะเพราะว่าจะต้องเป็น ฉุกเฉินเท่านั้นค่ะ
ถ้ามีคนไปเปิด
ก็จะทำให้เครื่องบินเสียสมดุลแล้วก็ทำให้เครื่องบินเกิดการเสียหายได้
แล้วเรากลัวตัวเองจะโดนแบบหรืออะไรแบบ
ก็ต้องกลัวแต่ว่าทางตอนที่ฝึกอะค่ะมันก็จะมีวิธีการฝึกมา
มีประตูสำรองไหมเกิดอันหนึ่งหลุดไปแล้วมีอันหนึ่งเข้ามาทดแทนไหมเอาเกิดมันหลุดได้ไง
มึงดู Star Wars หรือไงวะเนี่ย
นี่ประตูเครื่องบินเลยไม่ใช่ประตูห้องน้ำนี่แบบพังแล้วก็เปลี่ยนได้เลยพังแล้วก็เปลี่ยนเลยคิดจิคิดจิคิด
ไม่เหตุผลที่ผมถามเพราะว่ามันเหมือนกระป๋องเอโค้กถ้าเปิดแล้ว
ก็ต้องกินให้หมด
ปุ๊บมันจะฟุกที่เดียวไม่แต่หลังจากสภาพอากาศมัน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 สมดุลแล้วมันไม่ได้ดูดอะไรเลย ใช่มันไม่มีการดูดอะไรเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าเขากลัวดูดเขาดูหนังอย่างเดียว
ดูหนัง
อ่าเพราะในหนังทุกคนแบบฟิวฟิวฟิว
อันนี้เก่งกว่าแอร์โฮสเตสอีก
ผมไม่ได้แกล้งหรอก พ่อผมเป็นนักบิน
พ่อผมก็เป็นนักบินเหมือนกันไม่อยากจะคุยนี่บิณฑบาตอะทุกๆตีห้าไฟเช้าหน่อย
จงบอกข้อห้ามของแอร์โฮสเตสมาคนละหนึ่งข้อไม่ซ้ำกันครับ
ห้ามมีรอยสักค่ะ
ห้ามทำสีผมจี๊ดจ๊าดค่ะ
ห้ามเผยแพร่รูปตนเองลงโซเชียลค่ะ
จัดฟันค่ะ
หมดเวลารอบนี้เราต้องโหวตแล้วครับอาเพียว
เบอร์ห้าครับ
เบอร์หกครับ
ไม่มีหก หกมันไปแล้ว
ไม่ได้เบอร์อะไรผมแต่เบอร์อ่ะเบอร์ห้าครับเบอร์ห้า
ผมก็เบอร์ห้าเหมือนกันครับ
ผมเอาโหวตไอพีเอลออกไปได้ไหมฮะ รู้สึกว่ามันไม่มี
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์อะไรกับทีมเลยครับอ่าเบอร์ห้าครับผม
ผมว่าเบอร์สี่
เก็บไว้ก่อน เชื่อผม
ถ้างั้นเบอร์ห้าครับขอบคุณครับ
กรรมการพลาดแล้วค่ะแอร์โฮสเตสตัวจริงอยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวถามทั้งสามคนเลยนะครับผมให้ทั้งสามคนพูดสโลแกนของสายการบินของตัวเองอะครับ
หนูจริงๆอะหนูจำไม่ได้เลยเพราะว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยค่ะ
จำไม่ได้ได้ยังไงก็คือต่อให้เป็นแอร์ต่อให้ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยยังไงเราต้องจำได้มันต้องฝังอยู่ในนี้ต้องคิดแบบคืออย่างน้อยมันต้องจำได้มันต้องนึกออกอ่ะ
อ่าคนที่สองครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เขาการบินไทยทั้งคู่เดี๋ยวเขาจะลอกกัน
ไม่ใช่คนไทยแอร์เวย์ไม่ใช่เหรอ
นี่การบินไทย
นี่ก็ไทยแอร์เวย์
มันก็อันเดียวกันการบินไทยกับไทยแอร์เวย์
พี่ชาบบอกให้เรียนไม่เรียนเป็นซะอย่างเงี้ยเราอ่ะ
เอ้า การบินไทยกับไทยแอร์เวย์มันอันเดียวกันเหรอ
พูดพร้อมกันได้ไหม
อ่านับอ่าคิดก่อนคิดก่อนให้
เฮ้ยเอาเป็นวากไหมเป็นวากไหมเป็นวากไหม
ไม่ต้องวางหรอกไปตั้งแต่คำแรกแล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
โอ้โหดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับอีกคนหนึ่งกำลังแบบ lip sync lip sync อย่างนี้จับถูกแน่นอนครับ
มันนึกอะไรใน boarding pass นะครับ มันจะมีมันจะมีเลขของเที่ยวบินแล้วมันจะมีตัวอักษรข้างหน้าสองตัวแรกบอกข้อมูลอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวกันนะคะขอนึกแป๊บนึง
บินปีเดียวเองเขานึกแป๊บหนึ่งไงเขานึกแป๊บหนึ่ง
ค่ะเพิ่งเป็นน้องใหม่ด้วยค่ะ
อ๋ออ๋อ
จบแล้ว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 แล้วแล้วแล้วแต่เก็บไว้ก่อนอย่าถามยากนี่โอ้โห
แล้วคือตอนที่บินก็เป็นช่วงโควิดด้วย
อ่าพี่เข้าใจพี่เข้าใจจ้ะไม่เป็นไร
นั่งนั่งรถทัวร์แทน
ช่วงโควิดบิน
ใช่ใช่เก็บไว้ก่อน
ผมตั้งใจจะถามคำถามมีสาระตัดคนออกรู้แล้วคนนี้ไม่ใช่แต่พี่บอยเก็บเข้าก่อนเก็บเข้าก่อน
เห็นไหมช่วงโควิดเขาก็ไม่ค่อยได้บินเขาไม่ค่อยได้คุยกับใครเขาก็เลยจำไม่ได้โอ้โหเราก็ต้องให้โอกาสคนนิดนึงอ่ะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งเลยอ่าอ่าอ่า
อันนี้เป็นตัว boarding
ใช่ครับใน boarding pass
เป็นชื่อสายการบินค่ะ
อ่
อ่าเดี๋ยวขอขนสองครับ
ใช่ค่ะ ที จี ชื่อสายการบิน
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเบอร์หนึ่งเขาตอบถูกและเบอร์สองก็ลอกเขาแบบแบบอ่ะก็เหมือนกันค่ะอ่าอาจจะมีพิรุธ
ข้อห้ามสำหรับผู้โดยสารที่ห้ามทำบนเครื่องบิน
ห้ามสูบบุหรี่ในห้องน้ำค่ะ
อืมก็ห้ามแก้ผ้าแล้วก็
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยเขาคิดนานแล้วเขาตอบแบบไม่มั่นใจเลยนะผมว่าคนนี้ตังหงิดตังหงิดแล้ว
ห้ามเรียกพนักงานนะคะหรือว่าลูกเรือให้ยกกระเป๋าขึ้นข้างบนค่ะ
คือคนนี้ตอบผมว่ามีพิรุธนิดนึงนะถ้าเกิดพี่ชาร์ปตัวเตี้ยอย่างเงี้ยแล้วแกยกกระเป๋าไม่ถึงอ่ะแกก็ต้องเรียกแอร์มายกให้ส่วนใหญ่แกก็เรียกประจำนะคือแบบที่จริงยกถึงแต่ว่าอยากเจอแอร์ไงอีน้องๆมายกให้พี่หน่อยน้องๆมายกให้พี่หน่อยพี่ชาร์ปทำประจำ
เฮ้ยเบอร์สี่เขาพูดมีเหตุผลใช่อันนี้ผมเคยได้ยินอยู่มันเป็นกฎหมายเลยนะเว้ยแต่พี่ชาร์ปก็ชอบเรียกอยู่ดีป่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน
อะไรอ่ะผมไม่เคยเรียกแขนผมถึงนี่แขนผมถึงถึงแค่ที่จับอะ
ตอนที่หน้ากากออกซิเจนลงมาเขาจะบอกว่าต้องดึงจะใส่ตรงนี้ผมถามเบอร์เบอร์หนึ่งก่อนทำไมเขาว่าต้องดึง
ถ้าดึงแล้วมันถึงจะใช้งานได้ค่ะ
ถามแปลกๆก็สายมันสั้นมึงจะยืนขึ้นไปหรอมึงก็ต้องดึงลงมาใส่จมูกสิ
เพราะเราเราคาดเข็มขัดอยู่หรอ
เออคาดเข็มขัดอยู่จะยืนขึ้นไปโอ้โหก็ดึงลงมาแล้วก็ใส่จมูก
ผมก็ไปยังมีสาระด้วย
ทั้งผมมีสาระแน่นอน
มึงเนี่ยนะมีสาระ
มีเยอะแยะเลยถามเบอร์สี่ครับถ้าเกิดมีเด็กหรือเป็นลูกเราควรใส่ให้ใครก่อน
ใส่ให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยใส่ให้คนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แต่คำถามเนี้ยน่าถามเพียวเพราะว่าเขายังรักตัวเองก่อนไงเออไม่ใช่รักคนอื่นทั้งผมมีสาระแน่นอน
เวลาหมดเราต้องโหวตเบอร์สี่
ผมเบอร์สี่
เดี๋ยวเบอร์สี่ครับ
เขาไปเวเบอร์สี่กันหมดแล้วเอาเบอร์สี่ครับผมเบอร์สี่
เบอร์หนึ่ง
โอเคได้ครับขอบคุณครับเบอร์สี่ครับ
เสียใจด้วยนะคะพี่เลือกผิดแล้วค่ะสวยขนาดนี้หนูนี่แหละค่ะแอร์โฮสเตสตัวจริง
โอ้โหบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งเอาเบอร์สี่ออกเพราะว่าคนนั้นคือแอร์โฮสเตสแน่นอนโอ้เศร้าโอ้ยไม่มีกระจิกกระใจทำอะไรแล้วพอพอปิดคลิปเลิกเลิก
ก่อนเราเข้ารอบสุดท้ายเราต้องขอบคุณ Airways Land กาแฟเครื่องบินอำเภอสีดาจังหวัด
นครราชสีมา
เออเขาจำหน่ายและให้เช่าอุปกรณ์เครื่องบินในการถ่ายหนังและถ่ายโฆษณาใครสนใจดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับป่ะเราไปดูว่าใครคือแอร์โฮสเตสตัวจริง
รอบนี้เราจะถามแบบเร็วนะครับผมถามปุ๊บตอบปั๊บเลยถ้าเกิดปัญหาภายท้ายเครื่องเราสามารถวิ่งไปห้องกัปตันและเคาะให้มาดูได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ใครเปิดประตูกัปตันได้
อ่ากัปตันค่ะ
ฮะแล้วลูกเรือได้ไหม
ลูกเรือไม่สามารถค่ะต้องเคาะประตูค่ะ
ลูกเรือเปิดได้ค่ะ
มีความแตกต่าง
อ่าเบอร์หนึ่งเปิดห้องน้ำจากข้างนอกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เบอร์สอง
ได้ค่ะ
เฮ้ยคนที่สองเขาตอบตามคนที่หนึ่งอีกแล้วขี้ลอกนะเราน่ะโอ้โห
เราที่เข้าไปถ่ายของเสียคือมันลงข้างล่างหรือว่ามันเก็บเอาไว้
คือแบบว่าพอมึงกดปุ๊บแล้วกี้ออกกันอากาศอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่รถไฟ
แฟวอย่างเงี้ยเหรอ
คือกำลังเข้าสู่สาระนะกำลังจะจับแอร์โฮสเตสตัวจริงได้แล้วแต่ดูนายมาทำให้มันแบบเออแล้วนี่เครื่องบินไม่ใช่รถไฟที่แบบขี้เสร็จปุ๊บมันลงปุ๊บ
เพียวกำลังจะว่านายคิดดีๆรถไฟมันบ่อยแบบนั้นด้วยเหรอคิดว่าไม่ใช่
เห็นไหมเน่เขาปกป้องรถไฟ
ผมไม่มีอะไรจะพูดไปต่อ
ถ้าเครื่องบินตกน้ำเราจะทำยังไงครับ
เอ้าเขา
เอามึงรู้ไหม
เขาก็สาธิตตั้งแต่แรกแล้ววิ่งไปประตูค่ะจะจะมีที่ให้ลง
เนี่ยมึงไม่สังเกตมึงไม่ดูมึงไม่ใส่ใจตอนขึ้นเครื่อง
เคยนั่งเครื่องบินตกน้ำไหมล่ะ
ตอนเขาสาธิตให้ดูก่อนเขามีใบให้ดูแหกตา
ก็อยากรู้ว่าเขาจะทำยังไงกูไม่ได้ถามมึง
มึงก็มึงก็ถาม
กูไม่ได้ถามมึงกูถามเขา
มึงแบบว่ามึงรู้ไหมกูอ่ะกูก็มีใบดูไง
เอ้ามึงอ่านออกเหรอ
ภาษาไทยก็มี
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น
ทั้งสองคนพูดให้เราเชื่อ สามสิบ วินาทีแบบว่าตัวเองคือแอร์โฮสเตสร่วมกับเบอร์สองครับ
ค่ะก็ถ้าหลังจากนี้จะมีเดินทางไปที่ไหนก็บอกพลอยได้นะคะเราเราเราเจอกันบนเครื่องค่ะพลอยพร้อมให้บริการ
Ladies and gentlemen, welcome on board Thai Airways. Um, and um, as as you find your seat, then you um, as a request that you have to place your bigger luggage on the uh, sorry overhead compartment and the smaller side package on um, on the seat in front of you. Thank you.
คือการพูดภาษาของเขานะผมว่าถ้าเกิดการเป็นแอร์ต้องพูดแบบคล่องกว่านี้คือนี่แบบว่าคิดนิดหนึ่งคิดนิดหนึ่งผมว่าเบอร์หนึ่งไม่ใช่แน่นอนครับเพราะว่าผมฟังนะตื่นปรื๊ดบนเครื่อง
นายมาบอกว่าเขาพูดไม่รู้เรื่องแล้วตัวเองฟังรู้เรื่องเหรอผมฟันธงยังไงก็เบอร์หนึ่งแน่นอนครับผมแอร์โฮสเตส
อ่ะหมดเวลา เราต้องโหวตแต่รอบนี้ เราจะเลือกว่าใครคือแอร์โฮสเตสไม่ใช่ใครไม่ใช่
อ่า
โอเค เริ่มจากเพียว
คิดว่าเบอร์หนึ่งคือแอร์ตัวจริงครับ
มึงใช้ตะตุ่มดูเหรอ กูอยากรู้มึงใช้ตะตุ่มดูเหรอ เนี่ย มึงถึงมีคำถามโง่ๆที่แบบว่าเครื่องบินตกน้ำทำยังไงอ่ะ คือแบบ มึงไม่ตั้งใจอ่ะ
จริง
โอ้โห
น้ำตาไหล
ใช่นี่น้ำตาไหลจริง
มีเบอร์ไหนบ้าง
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง มึงไปด้วยกันเลย
ไม่ไม่โอเคเบอร์สองครับเป็นแอร์ครับ
เบอร์สอง
เบอร์สองแน่นอนครับ
เบอร์สองครับ
เบอร์สอง คุณคือแอร์โฮสเตสตัวจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่เราถูก ครั้งแรก
ใช่ค่ะ ฉันคือแอร์โฮสเตสค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่การบินไทยนะคะ เป็นแอร์มาแล้ว แปด ปีค่ะ
ในที่สุดทีมเราถูกต้องเลยครับ
ผมมาเล่นครั้งแรกก็ถูกแล้วไงต้องมีผมครับ
เนี่ยไอเพียวไม่ถูกนับมันอยู่ในทีมไหมบอกแล้วให้โหวตมันออกไปตั้งแต่แรกเนี่ยเห็นไหม ผิดอีกแล้วมันอะ
เรียบร้อยแล้วถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และเราจะเจอกันกับคลิปใหม่สวัสดีครับ